คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับตัวละครที่เป็นตัวท็อปนะครับดาบโล่ในเซิร์ฟเวอร์ วี เจ็ด ครับผมอย่างตัวละครของคุณบูริเออร์นะครับต้องบอกว่าคลิปนี้ใครอยากจะสอยตัวละครราคาดีๆนะครับฟังคลิปให้จบแต่ก่อนอื่นฝากไปชมโฆษณาเล็กๆน้อยๆช่องปอติมิงด้วยนะครับ
คิดถึงเติมเกมราคาถูกต้องนี่เลย เติมเกมเติมได้ตลอด
ช็อป
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บอกเลยว่าเติมไวมากและมีเกมให้เลือกเนี่ยมากมายไม่ว่าจะเป็น Ragnarok อาร์ โอ วี หรือจะเป็น Roblox ก็มี จดทะเบียนการค้าบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปอว confirm เอง ถ้าใครเติมแล้วก็อย่าลืมบอกมาจากช่องปอวตีมมิ่งด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description คลิปนี้เลย ไปดูคลิปกัน
สวัสดีครับผมปอจากช่องปอดีมิ่งนะครับวันนี้ผมมีตัวละครมานำเสนอนะครับอ่าเดี๋ยวจะแกะตัวละครนี้ให้ดูว่าดาบโล่ตัวนี้นะครับที่มีทั้งอุปกรณ์สีทองนะครับแล้วก็อุปกรณ์สีม่วงทั้งตัวเนี่ยเขามี stat อะไรบ้างนะครับ ซี พี เนี่ยมากถึง สี่หมื่น เลยนะนะครับ สี่หมื่น ศูนย์ศูนย์เจ็ดหก นะเลขกำลังสวยนะครับเลเวลเจ็ดสิบเก้าก็จะเข้าเลเวลแปดสิบแล้วนะก็เลเวลแปดสิบนี่ก็จะได้สัตว์ม่วงฟรีนะครับหนึ่งตัวสำหรับดาบโล่ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวที่แทงบอสได้ทุกตัวนะครับอ่าทุกตัวที่เป็น tier ปกตินะไม่ใช่ไม่ใช่ tier สูง tier สูงหมายถึงว่าอ่าพวกบอสพวกอย่างโอดินหรือว่าจะเป็นบอสนะครับที่เป็นบอสตัวนี้อย่างตัวของทอยอย่างเงี้ยอ่าอาจจะยังยืนไม่ไหวนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยผมเคยไปยืนตัวนี้มานะครับ อ่าไทยเนี่ยตัวนี้ยืนไหวนะผมบอกเลยว่าตัวคุณบูริเออร์เนี่ยสามารถยืนบอสตัวนี้ได้นะครับอ่ะยืนได้ในที่นี้คือสามารถยืนคนเดียวได้แล้วก็ปั๊มไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ตายแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้ามีพระด้วยก็ชีวิตก็จะสบายขึ้นนะครับอ่ะมาดูในส่วนของตัวอุปกรณ์การสวมใส่กันดีกว่านะครับอุปกรณ์การสวมใส่เนี่ยก็จะเป็นอาวุธนะครับเซตม่วงทั้งหมดเลยส่วนประดับเนี่ยก็จะมีประดับสีม่วงสี่ชิ้นนะครับอ่าส่วนประดับแดงนะครับก็มีประดับบวกเจ็ดถึงสองชิ้นเลยนะนะครับค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะนะครับเพราะว่าผมตีตัวละครของ แอดวีเนี่ยเรียกได้ว่าบวกเจ็ดผมยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับตีไปเยอะมากเหมือนกันนะตัวนี้มีบวกเจ็ดถึงสองชิ้นและมีบวกหก หนึ่งชิ้นนะครับอ่ะมาดูที่ในส่วนของตัวอุปกรณ์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอาวุธดาบโล่ไหมดาบโล่น่าจะเป็นดาบโล่ top tier เลยนะครับก็จะเป็นดาบโล่ตัวท็อปนะครับตัวนี้เลยที่เราจะต้องใช้คริสตัลนะครับมากถึงหนึ่งร้อยเม็ดนะครับตัวนี้ก็เป็นดาบโล่ม่วงบวกหกนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นชุดเซตนะครับสำหรับคนที่ต้องไปตีบอสเท่านั้นนะก็จะเป็นชุดอุปกรณ์สีทองนะครับเป็นหมวกทองนะครับบวกหกเลยแล้วก็มีต้านทาน critical นะครับ off max นะครับเป็น option สำหรับสายแท้งแล้วมีลดลดความเสียหาย พี วี พี ด้วยเพราะว่าอุปกรณ์สีทองเนี่ยมันสามารถ off ได้ถึงสองช่องนะครับส่วนขาเนี่ยขาก็เป็น ต้านทานสถานะผิดปกติ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตรา crit สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็น option ที่ perfect มากนะสำหรับผม เพราะว่ามันจะออกคู่กันแบบนี้เราออกสีม่วงอะยากมากนะครับ คือออฟเขาดวงดีจริงนะครับ หรือว่ารอบเยอะ อันนี้ไม่รู้อาจจะกดกดแบบเป็นร้อยร้อยพันพันรอบก็ได้ อาจจะเป็นไปได้นะครับ เออส่วนเสื้อนะครับ เสื้อก็จะเป็นเสื้อสำหรับสายแท้งนะครับ เพราะว่าเสื้อเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นสาย damage อาจจะไปทำในส่วนของตัวตัวนี้เนาะ เพราะว่าตอนนี้มันจะได้ all damage นะครับ แต่ว่า ทางเลือกของสายแท้งเนี่ยมาทำ tier หนึ่งนะครับ เพราะว่า tier หนึ่งมันจะได้ ต้านสถานะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายอีกนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมนี้ก็จะเป็นผ้าคลุม tier สองเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะได้ต้านสถานะสาม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความเสียหายทั้งหมด สี่เปอร์เซ็นต์ ถุงมือนะครับ ถุงมือนี่เป็นถุงมือ tier สองเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นลดความเสียหาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แม่นยำความเร็วในการโจมตีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับ อ่ะ มาดูประดับนะครับ ประดับนี่ประดับอันนี้เป็นประดับลดความเสียหายที่ได้รับนะครับ ก็จะเป็นประดับ เอ่อ เรียกว่าประดับ tier สองไหมอ่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าประดับมันมันจัด tier ยังไง ก็เอาเป็นความเข้าใจของเราก็ หนึ่ง สอง สาม แล้วกันนะครับ ก็เป็นประดับ tier สองนะครับ ลดความเสียหายในการโจมตีที่ได้รับนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ก็สำหรับสายแท้งโดยเฉพาะเลยอ่ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประดับที่ได้ defense นะครับ แล้วก็ความเสียหายระยะใกล้ แล้วก็เน้นการ ซี ซี สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เหมือนจะ drop เอาไหม เพราะว่าสร้างไม่ได้ด้วยนะครับ น่าจะหายากอยู่นะสำหรับประดับตัวนี้เหมือนจะต้องเอ่อไปตีบอสนะครับในการได้เป็นประดับน่าจะเป็นประดับบอสแหละนะครับอ่านี่ประดับบอสตัวนี้นะครับ เป็นประดับที่ มีแค่ผู้ครอบครองบอสเท่านั้นถึงจะมีโอกาสได้ใส่นะครับกับแหวนตัวนี้นะครับ เป็นแหวนป้องกันแล้วก็ บวก ต้านทานนะครับสถานะนะครับ ตัวนี้เป็นต่างหูแอสลาร์นะครับ น่าจะเป็นต่างหูบอสเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่มีให้สร้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหลบหลีกระยะใกล้ฟื้นฟู เอช พี สามนะครับ defense หกเลยตัวนี้นะครับ เป็นประดับบอส map สี่นะครับ ประดับบอสแพะนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ชิ้นนี้เป็น ประดับสร้างนะครับ เป็นประดับสร้าง tier หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะได้ defense แล้วก็ความเสียหาย critical นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การ ซี ซี สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ ส่วนประดับสีฟ้าตัวนี้น่าจะรอเปลี่ยน หรือว่าคิดว่าอันนี้น่าจะใช้ได้ยาวนะครับ บวกห้านะครับสำหรับตัวนี้ก็ defense ค่อนข้างจะเยอะนะ มาดูประดับ cash นะครับ ประดับ cash เนี่ยก็เป็น เน้นใส่สีฟ้านะครับ เพราะว่าสีฟ้าเนี่ยมันจะได้ค่าป้องกันนะครับ แล้วก็ลด damage นะครับถึง สองเปอร์เซ็นต์ เราลดความเสียหาย พี วี พี ด้วยนะครับอ่าเป็น option เทพอย่างป้องกันห้า วี พี หนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ประดับสาย ระยะใกล้เนาะก็จะเป็นความแม่นยำระยะใกล้นะครับบวกหกนะครับเป็น option สีทองอ่าส่วนนี้เป็นครุยครุยป้องกันนะครับเน้นการฟื้นฟูนะครับลดความเสียหายอันนี้เป็นสายป้องกันนะครับอ่าก็ถือว่าออฟเทพเหมือนกันนะครับโจมตีป้องกันนะครับคือตัวของคุณบูเรียนี่ค่อนข้างมีความดวงดีเรื่องของ option นะเพราะว่าจริงๆการออก option ที่มันใช้บนล่างมันยากอยู่นะครับจากที่ผมสุ่มมากว่าหลายพันหลายหมื่นครั้งนะมันออกยากมากๆที่จะสุ่มแบบเจอบนเจอล่างใช้นะครับอ่ะมาดูในส่วนของตัวสลักนะครับสลักที่ผมดูเนี่ยก็คือทำไว้แล้วนะครับสลักทำไว้แล้วสามช่องเลยนะครับก็คือเป็นช่องแรกนะครับก็จะเป็นต้านครินะครับอ่าเป็นช่องสำหรับเน้นต้านคริเป็นหลักนะครับอ่าประมาณนี้นะครับช่องนี้ไม่แน่ใจว่าทำเสร็จหรือยังนะอาจจะเป็นช่องที่ยังทำไม่เสร็จก็ได้นะครับเพราะว่าช่องสุดท้ายก็ยังไม่ได้ทำเป็น สามแถวนะครับส่วน ช่องที่สองอันนี้เป็น ช่องสำหรับการ พี วี พี โดยเฉพาะเลยถ้าให้เดานะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นการ ซี ซี ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับออกโคตรยากครับอ่าหลายหลายคนอาจจะเห็นหัวผมบังนะนี่นะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับออกยากจัดๆนะผมบอกเลยเออดวงต้องดีจัดๆนะที่จะได้นะครับออฟนี้นะครับคือตัวนี้การ ซี ซี เยอะมากเดี๋ยวไปเปิดให้ดูว่าการ ซี ซี เท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นต้านครินะแล้วก็เป็นความเสียหาย skill นะครับฟื้นฟูเลือดแล้วก็ป้องกันนะก็ถือว่าช่องนี้คืออึดอึดมากจากช่องนี้นะครับส่วนต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นประหลัดประดับเอ่อ อันนี้ก็จะเป็นสลักสำหรับการฟาร์มนะครับก็ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี โดยรวมเนี่ยนะครับเราสามารถเช็คตรงนี้ได้นะครับ อี เอ็กซ์ พี โดยรวมเนี่ยถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะเยอะมากๆ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะนะครับ มาดูสมุดนะครับสำหรับสมุดตัวละครนี้นะครับก็อยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะครับจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือรวม relic patch ล่าสุดแล้วนะนะครับเนี่ยนะครับถึง หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะถือว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นตัว patch เก่าเนี่ยก็เกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะว่าตัวของ patch ใหม่เนี่ยมันเพิ่มมาเยอะนะครับเพิ่มมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวนี้มาดู stat ตัวละครนะครับ stat ตัวละครเนี่ยถ้าเราดูจากฝั่งนี้นะก็จะเป็นพลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองเนาะความเร็วหนึ่งศูนย์หนึ่งตัวนี้ยังไม่มี skin นะครับอ่า skin สียังเป็นสีม่วงอยู่นะครับแล้วก็ความแม่นยำเนี่ยสองร้อยสี่สิบห้านะครับบวกแม่นยำระยะใกล้เนี่ยก็จะเป็นสองร้อย เจ็ดสิบป้องกันตัวนี้นะครับมากถึงสี่ร้อยสามสิบห้านะครับโคตรเยอะ สามสิบห้านี่โคตรเยอะเลยนะคือสี่ร้อยสามสิบห้าเนี่ยมอนประมาณเจ็ดสิบต้นๆเนี่ยตีแทบไม่เข้านะนะครับตีแทบไม่เข้าเลยนะครับส่วนค่าหลบหลีกเนี่ยมีอยู่สองร้อยสี่นะครับ ต้านสถานะที่บอกว่ามีเยอะๆเนี่ยโหมีถึง ห้าสิบแปด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าผมเปลี่ยนเป็นสลักสาย พี พี อยู่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โคตรเยอะ skill นะครับ skill ก็เฉลี่ยบวกเก้าทั้งหมดนะครับนี่บวกเก้าเกือบทั้งหมดเลย ยกเว้น skill ฟ้านะครับ บาง skill เท่านั้นเองนะครับ ที่ยังเป็นบวกเจ็ดบวกห้านะครับแล้วก็มี skill ม่วงบวกถึงสองเลยนะ เป็น skill สำหรับเคาะเคาะโล่แล้ว heal skill ครบนะครับ ทุก skill ไม่มีตกหล่นนะครับ ส่วน skill passive นะครับ ก็จะเป็นบวกแปดนะครับสำหรับสีเขียวนะ แล้วก็บวกห้าบวกสี่สำหรับสีฟ้าเนาะนะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนนะ skill ม่วงก็ยังขาดอยู่ skill หนึ่งนะครับ skill นี้มัน drop ยากนะครับ ผมบอกเลย drop โคตรยากนะครับ มัน drop จากเอ่อ เอ่อมอนนะ มันมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไม่ค่อยมีใครได้หรอก แล้วก็ตัวของเอ่อบอสทายนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะยากมากๆนะ skill นี้ มาดู skin นะครับ skin ของตัวละครตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น skin ม่วงเนาะยังไม่มีทองนะครับ แล้วก็สมุด codex ของสัตว์ขี่เนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดทับยี่สิบแปดสำหรับสีม่วงนะ แล้วก็ ยี่สิบสี่ ตัวนะครับสำหรับสีฟ้าอ่ะอันนี้ก็เป็น skin นะครับ เป็น skin สีม่วงนะครับ สีม่วงเนี่ยเดี๋ยวตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยรอผสมอยู่นะ อาจจะถ้า คนที่ไปซื้อเนี่ยไม่แน่ตัวนี้อาจจะทองนะครับ เพราะว่าเขาผสมเรื่อยๆนะผมบอกเลย ไอ ดี นี้นะครับ แล้วก็มีตัวม่วงอยู่ทั้งหมดนะครับ สิบเจ็ด ตัวนะครับ มีตัวฟ้าครบนะครับ ตัวเขียวครบ ตัวขาวก็ครบนะครับ อ่ามีให้เลือกใช้กันมากมายนะสำหรับตัวม่วงนี่ตามสถานการณ์เลยจะเอา stat ไหนนะครับซิลสโตนนะครับซิลสโตน ไอ ดี นี้ก็จะบวก แปด นะครับ ในเลเวลที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยก็จะเฉลี่ยบวก แปด นะครับอ่าส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็บวก เจ็ด นะครับผม rune ก็เป็น สอง แถวนะครับ เป็นแม่นสีฟ้านะครับ ส่วนแม่น สีสุดท้ายก็ยังยังไม่ครบนะครับ แต่ก็เป็น สาม แม่นนะครับอ่ะมาดูการใช้งานจริงนะครับ ต้องบอกว่าตัวเนี้ย น่าจะยืนมอนได้ทุกตัวในเกมณตอนนี้นะ ถ้าไม่นับ map ห้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปตีมอนที่เก่งที่สุดนะตอนนี้ที่ เกม Odin valhalla Rising มีนะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น preset สำหรับการฟาร์มนะครับ แล้วก็สลักเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น อี เอ็กซ์ พี เลย ในกรณีที่ ทุกคนเอาไปฟาร์มนะครับเออคือเราจะไม่ใช้สลักแบบสายเอ่อ การซีทรงซีซีนะครับ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นภาพนะครับอ่ะเดี๋ยวผมใส่เป็น preset ตอนที่แบบฟาร์มจริงๆเลยนะครับคราวนี้เราจะมาดูว่าตัวละครนี้ผมปรับเลือดนะครับ เติมอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัวละครนี้ไหว ถ้าเขาไหว เลือดเขาก็ต้องเต็มตลอดนะครับ จะจะเลือดจะไม่หายนะ อันนี้คือมอนที่เก่งที่สุดใน ในเอ่อ map นอกนะตอนปัจจุบันแล้วนะ ไม่ต้องพูดถึงคุกนะ คุกตีไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ คุกตีเบาไหวพวกนี้เยอะนะ อ่า นี่นะครับ คุณเจ้าของ ไอ ดี บอกว่า นะครับ ไม่ต้องเปิดอันนี้ก็ยังยืนไหวครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ skill block นะครับ เอาไว้ดูดเลือดนะครับ อ่า ที่ไม่เปิดเพราะอะไร มันจะได้ไม่ต้องเสีย mana ฟรีครับ ประมาณนี้ เออ นี่ดูครับ เลือดไม่ลดครับ เลือดไม่ลดครับ บอกเลยว่าเลือดไม่ลดนะฮะถามว่าเปิดได้ไหมก็เปิดได้นะ เนี่ยผมเปิด เนี่ยลากมาสี่ตัวห้าตัวพร้อมกันนะ มอนยังตี มอนมันก็ตีเข้านะ เจ็ดสิบแปดสิบ แต่ประเด็นคือตัวละครมันดูดเลือดดีเลือดทันครับ ดูดิเห็นปะ นี่คือตั้งเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยังไม่กระดิกอะ เลือดยังไม่ไหลลงไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มีโล่เพิ่มเพิ่มขึ้นตลอดนะครับ ดึงโซ่มามันก็ดูดเลือดอีกนะครับ คือแบบว่ายืนได้ทุกตัวแล้วอะณตอนนี้นะครับเนี่ยเลือดเต็มเลยนะครับ เลือดไม่ลดนะ ดูเห็นปะ อ่ะ อันนี้คือไม่ต้องสงสัยเรื่องของความ เฮ้ย โอ้โห โชคดีจัดอะ drop รองเท้ากลาง stream ได้เพชรฟรีวะเนี่ย อันเนี้ยใช่ไหม บอส บอสเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ในกระดานมันไม่มีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปแทงตัวนี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้เลย ตัวที่ เขาบอกว่าก็โหดที่สุดนะ ณ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแทงตัวนี้ให้ดูนะครับ อ่า ให้มันรู้ไปเลยว่าเรา ยืนไหวนะครับ เอาแค่เราตัวเองนะ เอาแค่ตัวเราเองนะ เราต้อง preset ไหนวะเนี่ย C ป่ะ C จำไม่ได้ที น่าจะ C เนี่ยแหละมั้ง ใช่ไหม ใช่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  C อึด ผมจะได้ C อึดสุด อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองแทงไอ้เจ้าบอสตัวนี้ดูนะ ไอม์นะครับ อืม เทพเจ้านะครับ ลูกของโอดินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โห เรานี่ตัวเท่าเข่ามันนะ ตัวโคตรใหญ่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองแทงดูนะครับ นี่ อันนี้คือปรับเลือดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวผมปรับเลือดอยู่ที่ แปดสิบห้า แล้วกัน อ่า นี่คือปล่อย auto เลยนะ เรียกได้ว่าปล่อยแบบปล่อย chill นะ auto นะ เลือดเลือดลดอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ดูนะครับ อันนี้คือรับทุก skill นะ ไม่เดินหลบด้วย อ๋อ ต้อง preset A เหรอ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน preset อ่า พี่ พี่ เจ้าของ ไอ ดี บอกว่า preset นี้อึดสุด ผมเปลี่ยนละ นี่มาครับ อันนี้คือในกรณีที่ไม่หลบเลยไง เก็ตไหมแต่ถ้าเราเดินหลบนิดนึงอ่ะ ผมว่าไม่น่าตายนะครับแต่เอาจริงๆถ้าระดับเนี้ยมีพระสักคนหนึ่งอ่ะ ยังไงก็ยืนสบายๆนะครับอืมเนี่ยเลือดเพิ่มมาจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ลดลงไปเพราะว่ามันอาจจะโดน combo skill รัวๆไง นะครับอ่ะเลือดเลือดกลับมา เด้งกลับมาที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ เรียกได้ว่า เรียกถ้าอย่างเงี้ยสำหรับผมเรียกได้ว่ายืนสบายนะครับเลือดเต็มแล้วนะตอนนี้ นะครับอันนี้คือสามารถยืนบอส ตายได้แบบ easy easy แต่ถามว่าตีโดนไหมก็ไม่นะครับอาจจะต้องให้สาย damage มาตีนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะสำหรับตัวละครตัวนี้นะก็นะครับมีการปล่อยขายอยู่นะเพราะว่าเอ่อตัวของคุณ Warrior เนี่ยไม่ค่อยมีเวลาจะเล่นนะครับก็ บอกเลยว่าตัวนี้นะครับขายอยู่เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับ มีกระซิบมาว่า หมื่นกลางๆนะครับก็ขายนะสำหรับ ไอ ดี นี้ส่วนราคาถ้าอยากได้ราคาจริงๆเนี่ยใครสนใจนะครับติดต่อมา ผ่านผมได้เพจอยู่ในลิงก์ description นะครับถ้าติดต่อมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมประสานงานส่ง contact นะครับให้กับตัวของเจ้าของ ไอ ดี เนี่ยอ่านะครับไปคุยต่อกันเองนะครับผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับตรงนี้ก็คือเอ่อเล่นตัวคุณ Warrior มาหลายรอบนะสำหรับ Warrior Dungeon ก็เลยมาอัดคลิปรีวิวตัวละครให้ทุกคนดูนะจริงๆก็อยากดูอยากแกะดาบโล่ดูสักตัวนึงเหมือนกันนะครับก็เลยขอยืมคุณ Warrior มาดูก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครอยากเติมเกมก็ฝากร้านเติมเกมช็อปไปด้วยนะครับเติมถูกเติมไวแน่นอนครับและอย่าลืมบอกว่ามาจากปอตีมิ่งนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ